สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดัง มาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวมาแล้วเคนเปิดใจเอสเธอร์ลบรูปเกลี้ยงไอจีเลิกกันจริงหรือ ก่อนหน้านี้มีชาวเน็ตตาดีแอบเห็นสาวเอสเธอร์สุพิลิน นั้นแอบลบรูปคู่กับหวานใจอย่างเคนภูภูมิเกลี้ยงทั้งไอจีเลยค่ะแถมฝ่ายหญิงยังประกาศปิดร้านกาแฟที่ทำร่วมกันด้วย และคุณแม่ของเอสเธอร์ได้บอกถึงที่ลูกสาวนั้นลบรูปเกลี้ยงไอจีอาจเป็นเพราะความติสของลูกสาว คุณแม่ก็ไม่ได้เข้าไปดูเลยเขายังไปมาหาสู่กันปกติเขาเพิ่งไปดูต้นไม้กันมาอยู่เลยค่ะ บางทีอยากจะเคลียร์รูปก็เคลียร์เขาไม่ได้คิดอะไรมากเขายังแฮปปี้กันอยู่ ล่าสุดหนุ่มเคนได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเอเทสไม่ได้ลบภาพคู่เพียงแต่ฝ่ายหญิงนั้นซ่อนรูปเท่านั้นปัญหาเกิดจากหนุ่มเคนนั้นโฟกัสสนใจแต่ ต้นไม่ได้มากเกินไปไม่มีเวลาเล่นกับเอเทส เอสเธอร์ เหมือนแต่ก่อน และตอนนี้ได้ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วตอนแรกไม่รู้เพิ่งมารู้ตอนที่เป็นข่าวตอนคุยกันก็ไม่ได้ง้ออะไรมากมายแต่ต่อไปจะ balance เวลาใหม่และเล่นกับเอสเธอร์มากขึ้น หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไป ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ